สวัสดีครับ พบกับผม ทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมมากับ ลูกชายครับวันนี้ มากราบพระ หลวงพ่อ ดุสิต องค์ สีทองงดงามมากๆครับ ซึ่งท่านเป็น พระประธานนะครับ อยู่ใน ที่นี่ครับ พระวิหาร พระอัฏฐารส ศรีสุคตทศพลยานบพิตร วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร พาลูกมากราบพระ ชื่นใจ พุทธบารมีงดงามมากๆ ตัดสินใจ ขออนุญาตนั่งสมาธิสักครู่ กำหนดจิต ระลึกถึง องค์หลวงพ่อดุสิต เป็นนิมิต และหลับตาทำสมาธิสักครู่หนึ่ง ชื่นใจ ผมนุ่มๆลมเย็นๆ เดินออกมา พักผ่อน สบายๆรอบโบสถ์ มองเห็น หลายๆท่านที่มาทำบุญมาไหว้พระ มาขึ้น ภูเขาทอง นะครับ ชื่นใจ หลายท่านยิ้มแย้มแจ่มใส แน่นอนครับ ได้ยินเสียงธรรมะ จากพระเดชพระคุณ สมเด็จเกี่ยวอุปเสโน ฟังเข้าใจง่าย สบายสบาย มีความสุขจริงๆนะครับ มาที่นี่ วัดสระเกศ ภูเขาทอง นะครับ ตรงนี้มหานาค สบายสบาย เดิน รอบโบสถ์สองคนกับลูกชาย ต้องบอกว่า ลมเย็นชื่นใจ ด้านนอกมองออกไป เห็นแสงแดด ตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมง แดดร้อนจริงๆ แต่รอบโบสถ์และในโบสถ์ ที่ เราได้เดินออกมานั้น ลมพัดเย็นสบาย สบายมากๆ ด้านขอบหน้าต่าง ยังมีลายไทย ปิดสีทอง อดใจไม่ได้ที่จะ ถ่ายภาพ ก็ มีความสุขนะครับ ต้องบอกว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าที่วัดสระเกศนอกจากภูเขาทองแล้ว นะครับ ขึ้นไปกราบ พระเจดีย์ภูเขาทองแล้ว ยังมีอื่นๆ ยังมีหลวงพ่อดุสิต เป็นต้น งดงามมากๆนะครับ เข้าไปกราบ พระ อัฏฐารสนะครับแม่ สวยงามมากประทับยืน องค์สีทองโอ้ยงดงามงดงามงดงาม นะครับ ยังมี โพเงินโพทองซ้ายขวา ชื่นใจจริงๆ เห็น พี่ที่ มีความรู้เรื่อง วัดสระเกศ และสถานที่ต่างๆ อธิบายให้ชาวต่างชาติฟัง ชาวต่างชาติ ถ่ายรูปยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ชอบมากๆนะครับ ผมก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เราเป็นคนไทยก็แวะมาเที่ยว นะครับ วันนี้มีความสุขก็ฝากไว้ อยาก เชิญชวนครับ ถ้าผ่านมาแวะเข้ามาเที่ยวที่นี่ วัดสระเกศนะครับ มหานาคกรุงเทพของเรา มีอะไร มากมายกว่าที่เราคิดนะครับ แวะมาเที่ยว แวะมาทำบุญ ไหว้พระชื่นใจมีความสุข ด้วยกันทุกท่านเชิญนะครับ